สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI ทางช่องเปิดโลก PSI 90 ครับ
คุณภูกิจเกษรินผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ALICIO Thailand ร่วมกับคุณณภัสนันท์พันพึ่งประธานเจ้าหน้าที่บริหาร PR Pro Asia จัดงาน Bangkok Kids International Fashion Week 2022 แฟชั่นโชว์เด็กนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยดีไซเนอร์แบรนด์ไทยและต่างประเทศกว่า 17 แบรนด์ 17 โชว์ พร้อมเปิดเวทีรันเวย์ให้นางแบบนายแบบกว่า 400 ท่าน เดินแฟชั่นโชว์นำเสนอคอลเลกชันเสื้อผ้าและเครื่องประดับสุดอลังการที่ Crystal Design Center
สำหรับงาน Bangkok Kids International Fashion Show นะครับ 2022 นะครับ ปีนี้เราจัดเป็นปีที่ 4 นะครับผมหลังจากหยุดไป 1 ปีนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของแฟชั่นโชว์เด็กนะครับในเมืองไทยและต่างประเทศนะครับที่เข้ามาโชว์นะครับศักยภาพของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดีไซน์เสื้อผ้านะครับ แล้วก็ ความสามารถของเด็กๆ ทั้งไทยและต่างประเทศครับผมโอเคครับปีนี้เป็นปีเราเพิ่งเปิดประเทศเนาะแล้วก็จะมีต่างประเทศเนี่ยเข้ามาประมาณ 10 ประเทศนะครับทั้งแบรนด์แล้วก็ทั้งนางแบบเด็กแล้วก็ ดีไซเนอร์นะครับผมก็ประสบความสำเร็จมากครับคือล้นมากมากมากนะครับก็อยากจะให้แบบ มีสัก2-3วันนะครับเพื่อที่จะแบบจะได้แบบเปิดโอกาสให้กับแบรนด์อื่นๆ ที่อยากจะต้องการเข้ามาร่วมงานกับเราเนี่ยได้โชว์ศักยภาพของเขาเต็มที่ครับผมตอนนี้มีทั้งหมด17 แบรนด์ครับผมก็จะเป็นแบรนด์ไทย13 แบรนด์แล้วก็แบรนด์ต่างประเทศอีก 3 แบรนด์ครับผม
ก็กล่าวเสริมนะคะอย่างวันนี้เรามีเด็กมากถึง 300 กว่าท่านนะคะที่มาเข้าร่วมแล้วก็งานนี้เราถือว่าเป็นงานระดับ international ที่เป็นงานแฟชั่นโชว์เด็กที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะแล้ววันนี้ก็มีความพิเศษมากๆต้องขอขอบคุณน้องแพนเค้กนะแล้วก็คุณน้องดิวที่มาร่วมร้องเพลงและน้องแพนเค้กก็มาช่วยในเรื่องของการเดินแบบเป็นแขกผู้มีเกียรติของเรานะคะแล้วสำหรับตัว
ค่ะ
ALICIO เนี่ยนอกเหนือที่จะมีการจัดแฟชั่นโชว์ในประเทศไทยแล้วอะค่ะก็ยังจะมีการจัดแฟชั่นโชว์ในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเกาหลี ญี่ปุ่นเนอะลอนดอนประเทศอังกฤษประเทศเยอรมันปารีสนะคะยังมีอีกหลากหลายประเทศที่
ใช่ครับ ปารีส
ถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวเราจะติดต่อมาที่ ALICIO Thailand ได้แล้วก็ที่สำคัญอีกนิดนึงก็คือเราจะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์อย่างเครื่องเพชรของDeluxe Diamond ที่วันนี้นำเครื่องเพชรมามูลค่ากว่า30 ล้านมาร่วมกันจอยกันในงานค่ะ
ค่ะโอ้น้องๆเก่งมากค่ะต้องบอกเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถเนาะแล้วก็มีศักยภาพมากๆเลยค่ะเห็นได้จากการที่เดินอยู่บนเวทีด้วยทั้งรุ่นจิ๋วรุ่นใหญ่ด้วยแล้ววันนี้ก็หลานๆได้มีโอกาสมาเดินด้วยน้องอัญชันลูกจันทร์อะไรเงี้ยค่ะอลิซาลีน่าเรารู้สึกว่าเราได้เห็นพัฒนาการของน้องๆก็อยากจะมีโอกาสได้ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนด้วยค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ได้เดินคู่กับพี่แพนเค้กค่ะ
แล้วก็สวมเครื่องเพชรด้วย
ค่ะ
สวยมาก
ขอบคุณ
ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่านี่เป็นการร้องเพลงกับเวทีแฟชั่นโชว์ครั้งแรกของผมเลยในชีวิตนะครับก็รู้สึกแบบเฮ้ย
ใหญ่ไหมฮะ
ใหญ่มากตอนแรกบอกว่า
<laughs>
งานไม่ใหญ่งานไม่ใหญ่แน่นะก็คือตื่นเต้นมากแต่ว่าก็ทำออกมาเต็มที่ที่สุดครับผมแล้วก็ซึ่งอย่างที่แบนบอกว่าเด็กๆทุกคนคือแบบเก่งมากแล้วก็เดินกันสับจนทำให้เราแบบ ต้อง push energy ให้น้องตามด้วยเลยอย่างเงี้ย enjoy มากครับ
เรียบร้อยครับปีหน้าเนี่ยทางแบรนด์ต่างๆเนี่ยได้ทำการแบบสมัครเข้ามา ค่อนข้างเต็มแล้วอะครับผมก็ชื่นใจนะครับแล้วก็ประทับใจแล้วก็มีความแบบตื้นตันใจมากที่คนต่างชาติเนี่ยเขาเห็นความสำคัญของงานนะครับแล้วก็เดินทางมานะครับจากที่แบบไกลๆกันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนตั้งใจแล้วก็แบบอยากจะมาอีกทุกปีครับผม
ก็ฝากติดตาม ALICIO Thailand นะคะกับแฟชั่นโชว์ดีๆ ระดับประเทศระดับนานาชาติแบบนี้เนอะอย่างที่บอกปีหน้าเนี่ยไม่แน่อาจจะมีจัด
ใช่ครับ
2 ครั้งก็ได้ อันนี้เดี๋ยวคอยติดตามชมกันค่ะขอบคุณค่ะ
อา ครับ ขอบคุณนะครับ